ใครเคยมากาดกองต้าบ้างคะทุกคน
อื้อหือ <laughs> ตื่นบ่
เปรี้ยวมาก
<laughs> แล้วของกินเยอะมาก เดี๋ยวพาไปเดินดูบรรยากาศข้างใน
ชิมได้ค่ะหยิบชิมได้นะ
โอ้ย
ค่ะน้ำจิ้มอร่อย
อันเรื่องซิมนี่เขาให้บอกเลย
คือเป็นคนที่เห็นมะม่วงไม่ได้อะ
มันเป็นยังไง
น้ำลายไหลอะ
<laughs>
มันต้องซิมอะ
ซิมเบิง
แบบ
เฮ้ย นั้นต้องโดนแล้วแหละ แล้วดูน้ำพริก
บอกเลยใครเห็นก็น้ำลายไหลอะแค่เดินมาก็น้ำลายไหลแล้วค่ะ
โอ้โห ดู อื้อหือ ดาว โอ้โห เยิ้มๆเลยอ่ะ ปาด สิอดใจอยู่จังใดนี่
โอนเรียบร้อยแล้วนะคะ
จ้า
ขอบคุณคร
โอ้โห
ับ <laughs> ไม่ ไม่ต้องปิดพี่ เอากินเลย อื้อหือ อุ้ย ทายไปน้ำลายแตกไป
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> มา ลองชิมเบิง
มะม่วงเบากับน้ำปลาเขาเรียกอะไรน้ำน้ำปลาหวานปลาร้า
ก็ได้กาดอะไร อืม อยู่ที่กาดกองต้า ลำปาง
สวัสดีลำปางเจ้า
โอ้ย นี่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  อื้อหือ อุ้ย เสียงกรอบมาก เป็นจังได มีแห้งวะ <laughs> ตื่น
สวงวะ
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 เอาเอาเม็ดตรงกลางออก
อ๋อ เอาเม็ดตรงกลางออกด้วยนะ กินไปยัง กินไปแล้ว เจอเม็ดมันเข้าไป
มันลืมความขมไปเลยค่ะเมื่อกี้มันลืมความขมไปเลย
<laughs> ไปบอกเขาก็รู้หมดว่าเรา
กินเม็ดมัน
<laughs>
แต่มันก็อร่อยอีกแบบนะ
แล้วดู โอ้โห นี่ ดูท่าจับซะก่อน ออกมาจากท้องแม่ท่านี้เลย อืม จกปลาแดก <laughs> เป็นยังไง โอ้ย บุดขาข้าเข้าไปเลย <laughs> ชิมบ้าง อุ้ย เนี่ยดาว อืม ตื่นแล้ว โอ้ ตะลิงปิง นี่นี่ ตะลิงปิง พี่เขาบอกเปรี้ยวกว่ามะม่วงอีก
เปรี้ยวกว่ามะม่วงเบาอีก
ต้องลองต้องลอง น้ำพี่แนะนำน้ำจิ้มอะไรดี
เออตะลิงปิงต้องกินกับพริกเกลือ
พริกเกลือ
ปลาร้า กะปิ
อ่า ดาว เธอมั่งหยัง
เอาปลาร้าแล้วเนาะ
ปลาหลาดเอ้ย ถึกใจ
ปลาร้าหอมนะ
เออ นี่นี่ ตะลิงปิง ตะลิงปิง อื้อหือ <laughs> ตื่นบ่
เปรี้ยวมาก
<laughs> ของแท้
อุ้ย
นี่นี่ แต่ก็ชอบ <laughs> เอ้ย <laughs> มีมะม่วงเบา อันนี้มันใช่ไหม
อันนั้นอมเปรี้ยวอมหวาน
อ๋ออมเปรี้ยว อันนี้ อันนี้ม่วงมัน
จ้าอันนั้นมัน
อ่า อ๋อ ไม่ใช่มะม่วงเหรอพี่
มันคือมะม่วงหรือมันคือมันคะพี่
<laughs>
เอาพริกเกลือให้หนูด้วยกล่องหนึ่ง
นี่นี่นี่อุ้ยพี่ป้ายยาสำเร็จนะเนี่ย ให้ดาวลองชิมตะลิงปิงปั๊บเรียบร้อยเลย เออ <laughs> อุ้ยแต่อร่อยจริงอร่อยจริงยอมรับเลย นี่ชอบน้ำจิ้มเขามาก
วิแซ่บมากอ่ะ
นี่นี่ อ่า
อร่อยตาเปิดเลยจ้ะ เท่าไหร่คะตะลิงปิง
<laughs>
เออคิดห้าสิบบาท
อุ้ยขอบคุณมากครับ
คืนนี้บ่ต้องนอนหรอก
<laughs>
ตาสว่างเด้
ล่าสุดโดนป้ายยาตะลิงปิงแล้ว
จิ้มพริกเกลือ
พริกเกลือเหรอ
โอนแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
พริกเกลือพริกเกลือ อือหือดาว พริกเกลือ
มันเปรี้ยวเอง
อืม อืม ถึงใจ
มันเปรี้ยวก็บอก
อุ้ยตาสว่างเลยวะเนี่ยขอบคุณนะครับพี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อุ้ยตาสว่างเลยวะ
เป็นจังไดล่ะ กินเบิดหน่วยนึง
ทรงวะ อุ้ยน่าลองนะ หมี่ยำเป็นยังไงอ่ะอุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ๋อ เป็นแบบนี้มียำ
หมี่ยำสูตรเชียงใหม่เหรอ
ขายยังไงคะ
นี่นี่
ชุดละสามสิบบาท
นี่ไปเอาสูตรเชียงใหม่มา
อ๋ออันนี้คุณแม่ขายมานานหรือยัง
ขายมานานแล้วค่ะถนนคนเดินเปิด
โอ้ตั้งแต่ถนนคนเดินเปิด
หลานชายขาย
นี่นี่โอ้ใส่พริกลงไป
ใส่พริกเผาลงไป
อุ้ยหอมอ่ะ
มียำมีใครเคยกินบ้างคะทุกคน มียำสูตรเชียงใหม่
อยากลองชิม
แม่แม่ค้านั่งอยู่ตรงนี้
น่า
ลูกค้านั่งอยู่ตรงนี้นั่งมองหน้ากัน
<laughs>
แล้วดูการทำด้วย
นี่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  โอ้
เคยกินครั้งแรกเลยค่ะ อยากลอง
สามสิบบาท
แล้วเชียงใหม่ไม่เคยไปไหมเชียงใหม่อ่ะ
เคยไปแต่ไม่
เคยไปแต่ยังไม่เคยกินเดี๋ยวมาลองชิมเบิง
นี่จะเก็บแล้วเนี่ย
โอ้ยดีนะมาทันพอดีเลย
จะเก็บแล้วดีนะได้กิน
ให้กินก่อน
ใส่แคบหมูด้วย
อุ้ยใส่แคบหมูด้วย
ป้าดแคบหมู
ก่อนชิมดูก่อนให้แค่หมูเยอะๆ
โอ้
โอ้ยขอบคุณคร
เต็มถ้วยัเลย
บ ดูนี่สามสิบบาท
โอ้แคบหมูจุกๆเลยค่ะทุกคน
ขอบคุณมากครับ คุณแม่แถมแคบหมูให้
มีใครเคยกินบ้างคะหมี่ยำค่ะทุกคนตัวนี้สามสิบบาท
มียำ ถนนคนเดิน กาดกองต้านะ
คุณแม่ให้แคบหมูเต็มถ้วยเลย ใจดีมาก
<laughs>
นี
โอ้ย
่ ครั้งแรกนะเดี๋ยวลองกินดูว่าเป็นยังไง
ปรุงด้วยนะเผ็ดเปรี้ยวหวาน
แล้วก็ลองกินกับแคบหมูเบิงเนี่ยเป็นร้านแบบ นี่ตั้งบนแคร่อย่างนี้เลย
มันจะออกแบบเปรี้ยวๆคล้ายๆยำค่ะทุกคน
อ๋อ
อืมจะเอาเอาเส้นหมี่คลุก
แล้วก็ลองกินกับแคบหมู
อืมกินกับแคบหมูเข้ากันแห้ง
นั่งกันริมถนนแบบนี้เลยนี่เห็นไหมถนนคนเดินกาดกองต้านะครับอยู่ที่ลำปาง เป็นยังไง
รสชาติแซ่บมากแล้วกินกับแคบหมูเข้ากันมาก
พอแล้วก็ลองชิมเบิง
คุณแม่เก็บร้านพอดีเลย
อืม
ดีนะได้กิน
จ้ะ
อืมกินกับแคบหมูเข้ากันนะ
ใครเคยมากาดกองต้าบ้างคะทุกคน ของกินเยอะมากค่ะที่นี่
นี่นี่มานั่งกินริมถนนอย่างนี้เลย อืม ตอนแรกว่าที่ซิมตอนนี้ก็กินจริงจังแหละ <laughs> นี่ไงไข่ปาล์ม
ไข่ปาล์ม
ไข่ปาล์มอ๋อนี่ไงพริกเออนี่นี่นี่พริกที่เราไอ้นี่
ไข่ปาล์มห้าบาท พริกยัดไส้
ขายยังไงครับไข่ปาล์มชิ้นละห้าบาทโอ้
ไข่ปาล์มชิ้นละห้าบาทโอ้ร้อนๆเลย
มันมีรสอะไรบ้างครับ
อันนี้ตอนนี้มีแต่ผักค่ะ
อ๋อ พริกยัดไส้
บาทค่ะ
โอ้ขายเป็นเม็ด
เอาพริกอันหนึ่ง
นี่ โอ้โหที่เหนือเขาเรียกอะไรนะพี่พริกหนุ่มพริกหนุ่มอ๋อพริก
พริกหนุ่ม กินแล้วไม่แก่
<laughs> เออดาวสั่งกี่อย่าง
สั่งพริกหยวกกับไข่ปาล์ม
ไข่ปาล์มเออนี่นี่มีใครเคยกินบ้าง
อุ้ย
พริกหนุ่มพริกหนุ่ม
เขากินยังไงอ่ะกินได้เลยเหรอคะ
กินได้เลยค่ะ
อ๋อ
เออใส่ปากเลย
อันนี้พริกหนุ่มพริกหนุ่มกินแล้วไม่แก่
<laughs> ลองชิมเบิง
เผ็ดป่ะนี่
<laughs>
เผ็ดไหมจ๊ะ
หน่อยนึง
หน่อยหนึ่ง
สักโลนึง กินสักโลนึงเนาะ อร่อย
<laughs> เออ
เฮ้ยอันนี้อร่อย
พริกหนุ่มพริกหนุ่มว่าคิดสิแบงเขาเลยบ่ <laughs> เสียจะแสบกินผู้เดียวเลยเนาะเออเอาให้ซิมแหน่เออมา อืม
อร่อย มันหอมพริกหยวกแล้วก็เผ็ดหน่อยๆ
หอม หอม ไข่ป่ามอ๋อได้แล้วเหรอ อืม
นี่ค่ะ
อืม
ไข่
ร้อนค่ะ
อุ้ยร้อน
ร้อนอยู่นะ
กินแล้วร้อนจะได้อร่อย อุ้ยมันหอมใบเตยค่ะ
อ๋อพี่ใส่
เอ้ยใบตอย
<laughs> ใบเตยใบตอย
ใบตอย
ใบตอยนะ
ใบตองผสมใบเตยก็เป็นใบตอย
เออ
หอมใบตองค่ะ
ลองซิมเบิงซิมเบิง
ห้าบาทถูกแห้ง
โอ้โห
อุ้ยควันออกเลยลูก
ลวกปากเด้อ
เป่าก่อน
เป็นยังไง ฮ้อน
ฮ้อน
ฮ้อน ฮ้อน
แซ่บ
แซ่บ
อืม
มันหอมใช่ไหม
ลำแต่แต่ลำแต่แต่
เดี๋ยวสิลองซิมเบิงไข่ปาล์ม
ฮ้อน
อืมกินฮ้อนๆแซ่บ
อืมกินร้อนๆอร่อยลำลำลำ ลำแต่แต่
เฮ้ยเขาเขามักว่ะ
อู้ดูควัน
นี่นี่ ร้อนๆเลย
อุ้ย ห้าบาทก็กินไข่ปาล์มได้
อร่อย จ่ายเงินแล้วมั้ย
จ่ายเงินแล้ว
ขอบคุณครับอร่อยมากอร่อยมากพี่กินร้อนๆดาวแซ่บตัวละ เรามาดึกไปหน่อยเนาะดาว
พอเริ่มเก็บแล้ว
เออ โคขุนแม่ใช่ไหมแมนบอแมนบอโคขุนบอ
เนื้อโคขุนไม้ละห้าเหรอคะ
อ๋อ
อู้ถูกมากอันนี้ก็ไส้ไม้ละห้าเหรอคะ
เอาไป
ใช่ค่ะ
เอาเอาจากซีใหม่
ป้า หิวเข่าบ่เท่า
เฮ้ยหิวแล้วเนาะหอมดีอ่ะ นี่นี่
น่ารักมากแหละสุดท้ายก็
อือหือ
โคเนื้อย่างห้าบาทไส้ย่างห้าบาท
<laughs>
จับมือแล้วห้าบาทค่ะ
แล้วซอยนี้นะครับเต็มไปด้วยของกินเลยนะ
เจอเจอเจอ
เห็นไหม <laughs> ขอบคุณครับ
เจอทุกวันจริงๆขอบคุณค่ะ
มาเจอตัวเป็นๆเลย
วิน อุ้ยเขากินก่อนเขากินมาก่อน
<laughs> ซิมก่อนซิมก่อน
ย่างหอนๆมักใส่ย่างแห้ง
หิวเข่าดิเนาะ
อืมเฮ้ยเขาหมักอย่างดีเลย อร่อยมาก
เขาเขาซิมในกระสันเขากัดได้
แล้วซื้อหน่อยแห้งเอาอีกบ่
อืม เอาอีก ครับ
เอาอีกห้าไม้
โอ้โห
ของโปรดเลยไส้ย่างอ่ะ อร่อยมาก
เบิ่นเลยอ่ะ
เบิ้ลเลยอ่ะ อืม อุ้ยดี ขอบคุณ
<laughs> ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ <laughs>